สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับต้องบอกเลยว่าผมซวยมากๆครับผมดันทำกระเป๋าตังค์หายครับโอ้โหจำไม่ได้จริงๆนะครับว่าไปลืมไว้ที่ไหนครับแทนที่จะได้ช้อปปิ้งปีใหม่เสียตังค์ซะอีก แย่จังแต่ไม่เป็นไรครับเพราะผมเจอคลิปวิดีโอจาก Tiktok มาครับได้เจอวิธีการพับกระเป๋าตังค์ด้วยกระดาษ A4 ได้ครับโอ้โหสุดยอดวู้ไม่ต้องสนแล้วกระเป๋าตังค์ใบเก่าช่างมันเนาะพร้อมไหมครับเพื่อนๆถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีพับกระดาษกันดีกว่าครับไป
555INFINITY
เป็นไงมุกตอนต้นคลิปหาป่ะนั่งคิดตั้งนานใช้เวลากว่า3ชั่วโมงในการคิดมุกนี้เลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะมาเหมือนเดิมอันดับแรกเราไปดูวิดีโอจาก Tiktok กันก่อนครับว่าผมเจอวิดีโอไหนมาและพับออกมาหน้าตาเป็นยังไงก่อนที่เราจะไปพับจริงกันครับไปมาครับนี่สอนพับกระเป๋าตังค์ครับช่องเดิมครับคุณนนทาชินะครับนี่ครับเขาก็เปิดดูปุ๊บอย่างนี้อย่างนี้งั้นครับขั้นตอนทำอันแรกก็เป็นกาวครับเอากาวทับรอบครับตรงนี้ไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็เดี๋ยวผมอธิบายรายละเอียดอีกทีนะครับไปเลย นี่เรียบร้อยเฮ้ยง่ายนิดเดียวครับขอบคุณโดยจากคุณนนทาชินะครับเป็นเจ้าแห่งการพับกระดาษเลยตอนนี้ทั้งทาง Tiktok ทั้งทาง YouTube เลยนะครับซึ่งผมแกะมาให้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนๆไปช้าๆทีละขั้นตอนนะครับเฮ้ยคือดีมากเลยนะช่วงนี้ใกล้ช่วงจะปีใหม่แล้วด้วยนะครับถ้าเราคิดอะไรไม่ออกจริงๆเราก็พับเป็นกระเป๋าตังค์แบบเนี้ยแล้วก็ให้เป็นของขวัญปีใหม่ได้เลยครับซึ่งไม่ได้ให้เป็นกระเป๋าตังค์เปล่าๆแน่นอนครับใส่เงินเข้าไปข้างในด้วยครับรับรองคนที่จะต้องแบบไพรแน่เลยครับเพราะมันเหมือนจะเป็นของขวัญที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเลยครับมองข้างนอกกระดาษเปล่าใช่ไหมเปิดเข้ามาแบงค์พัน10 ใบอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าดูไปนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้แข็งแรงเหมือนอย่างกระเป๋าตังค์ปกติธรรมดาอย่างนี้นะครับส่วนช่องใส่บัตรใส่อะไรเงี้ยมันก็คงไม่มีมากขนาดนั้นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะถ้าเราใส่เงินมากพอมันก็เป็นของขวัญที่ล้ำค่าได้เหมือนกันใช่ปะล่ะ นั่นแหละพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วกดหยุดวิดีโอของผมไว้ก่อนเลยครับแล้ววิ่งไปหยิบกระดาษ A4 มาครับเอามา2ใบนะครับกระดาษ A4 2ใบทำกระเป๋าได้1ใบนะครับหยิบยังหยิบยังหยิบแล้วนะทุกคนพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยฮู้ อ่ะมาเลยครับขั้นแรกเอากระดาษ A4 มาครับปื้มเอามา2แผ่นครับเลือกสีได้เลยอยากใช้สีอะไรดีถ้าเป็นผู้ชายนะถ้าสมมติให้ผู้ชายก็ต้องเป็นกระเป๋าสีดำอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจจะใช้สีดำเลยนะแต่ว่าผมว่าจะเอาไปให้แฟนผมน่าจะเป็นสีชมพูดีกว่า นี่เอาเป็นชมพูกับเหลืองอะไรกันเอาสีหวานแหววเน้นผู้หญิงเนาะถ้าแล้วแต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยถ้าเกิดผมพับใช้เองนะใช้สีดำแน่นอนนะครับอันนี้แล้วแต่ครับสำหรับวันนี้ผมใช้เป็นเหลืองกับชมพูโอ้โหหวานแหววสีแบบพาสเทลมากเลยนะครับมาอันดับแรกครับเราต้องดูก่อนนะว่าเราจะใช้ด้านไหนเป็นข้างนอกนึกออกไหมด้านไหนต้องการเป็นด้านนอกให้วางไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็ทากาวติดอีกอันหนึ่งไว้ข้างบนอย่างนี้แปะทับไปเลยนะทาแค่รอบๆพอนะครับนี่ทากาวแบบนี้เป็นรอบๆสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับตรงกลางนี้ไม่ต้องนะอันนี้ถามว่าทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันครับในคลิปวิดีโอเขาทาแบบนั้นครับ ผมทำตามเขาอะบอกแล้วผมเจอวิดีโอจาก Tiktok มาก็ลองทำดูไงครับ ก็วางแปะลงไปให้ตรงและสวยงามนะ อย่าเบี้ยวนะ มันเป็นกาวแบบยูฮูอย่างเงี้ยมันก็ง่ายหน่อยนะ มันสามารถเลื่อนให้ตรงได้เล็งให้ดีเล็งให้ดีเล็งเช็คอีกด้านหนึ่งเห็นไหม เบี้ยวนิดนึงนิดนึงอึ๊บอึ๊บเลื่อนมานิดนึงโอเค อ่ะยึดเป็นอย่างนี้ไว้นะครับเอาด้านนู้นเป็นด้านหลังคือเอาจริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าจะเอาด้านไหนวางขึ้นวางลงอ่ะมันก็เหมือนกันใช่ไหมล่ะสองด้าน แต่ตอนนี้เพื่อนๆจะได้ไม่งงนะครับให้คิดว่าอย่างนี้ว่าด้านไหนที่เราจะเอาไว้ด้านนอกของกระเป๋าตังค์อ่ะให้เราไว้ด้านหลังอย่างนี้ไปเลยอ่ะจะได้ไม่งงนะขั้นแรกครับพับครึ่งมาก่อนเลยครับพับครึ่งแบบปกติธรรมดาพับเป็นแนวตั้งมาอย่างนี้นะครับรูดให้เรียบเนียนปั๊บเพื่ออะไรครับเพื่อ mark จุดเฉยๆครับ <laughs> แล้วก็เปิดออกมาครับพับครึ่งของครึ่งอีกทีครับด้านขวานี้นะครับ หลังจากนั้นพลิกมาอีกด้านครับฟึบ พับมาครึ่งเช่นกันครับตรงนี้พับเบาๆก็ได้ไม่ต้องอะไรมากนะเพราะว่าอดีตจะใช้อีกครึ่งหนึ่งครับพับมาอีกครึ่งของครึ่งตรงนี้นะครับแฟบ การที่เราพับครึ่งแรกเมื่อกี้คือเป็นการ mark ไว้จะได้รู้จุดว่าเราต้องพับมาถึงจุดไหนครับก็คือจุดครึ่งของครึ่งนี้นี่เองนะจากนั้นก็พับเข้ามาเลยตามนั้นแล้วก็รูดให้เรียบเนียนอีกทีหนึ่งปึ๊บเสร็จแล้วตรงนี้ทำตามดีๆนะครับเดี๋ยวจะงงนะครับพลิกกลับมาอย่างนี้นะครับปั๊บเติม แล้วก็ด้านล่างครับเล็งขึ้นมาสักนิดเดียวครับพับขึ้นมาครับ ตรงนี้ถามว่าความใหญ่อะไรเท่าไหร่เอาตามความเหมาะสมแล้วกันนะครับแล้วก็กลับมาอีกด้านหนึ่งครับพับขึ้นมาเช่นกันให้มันเท่าๆกันจะดีมากนะครับเพราะเดี๋ยวมันต้องมาสอดประสานกันนะครับตรงนี้พับให้ใกล้ๆเคียงกันอย่าพับให้มันแบบต่างกันมากเกินไปนะครับจากนั้นครับวนกลับมาครับ ตรงนี้นะครับดูดีนี่ฝั่งใหญ่กับนี่ฝั่งเล็กใช่ไหมครับให้เราเปิดฝั่งใหญ่ออกมาอย่างนี้ครับแล้วก็พับเข้าไปครับพับเป็นสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็พับกลับลงไปครับมับด้านบนก็เช่นกันครับทำเหมือนกันเมื่อกี้เลยครับเปิดมา พับเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็พับกลับลงมาครับปั๊บจากนั้นก็พลิกมาเป็นแนวนี้ครับจะได้ไม่งงนะแล้วเราก็พับครึ่งกลับมา แชบ นี่ครับ หลุดเลยบับ แล้วก็เปิดออกมานิดนึงครับตรงนี้ดูให้ดีนะครับ ให้เราใส่เข้าไปนี่นึกออกไหมเมื่อกี้ที่เราเปิดแหละก็คือใส่เข้าไปปั๊บง่ายๆเลยเห็นไหมนี่ เปิดตรงนี้ออกมา เห็นไหมแล้วก็ใส่เข้าไป ให้มันเข้าช่องมัน มับมันจะมีความเหลื่อมล้ำความแบบงงๆกันอยู่ครับเราแต่งให้สวยได้ตรงนี้ครับขยับขยับขยับตรงไหนที่มันผิดเพี้ยนเบี้ยวไปก็ขยับขยับครับมันสามารถทำให้สวยได้นะครับตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพับครึ่งอีกรอบหนึ่งจบเลยนี่ พับครึ่งมาอย่างนี้ครับปึ๊บ จับให้ตรงกลางให้ตรงกลางดีอ่ะโอเคเรียบร้อยครับเปิดมาดูสิปึ๊บเห็นไหม นี่เป็นช่องใส่กระเป๋าเงินตรงนี้อ่าฮะอ่าฮะ เป็นไงครับใส่เงินใส่การ์ดได้หมดเลยครับนี่ครับนี่แหละเสร็จเรียบร้อยแล้ว DIY จากกระดาษ A4 2 แผ่นเท่านั้นเองเห็นไหมอ่ะมีช่องใส่การ์ดช่องใส่บัตรอะไรเหมือนจริงเลยเป็นไงล่ะโอ้ยสุดยอดวู้แต่แค่เนี้ยยังไม่เฟี้ยวครับเพราะถ้าเกิดเรากระเป๋าแบนแฟนทิ้งแน่นอนครับ เราก็ต้องหาวิธีที่จะเซอร์ไพรส์คนนิดนึงซึ่งการจะเอาไปให้ใครสักคนเนี่ยอยากเซอร์ไพรส์เขาไม่ยากเลยครับเราหาแบงค์เทาๆใส่ลงไปครับแค่นั้นจบครับคนเห็นนี่กรี๊ดสลบแน่นอนเลยครับ มาเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์แฟนผมกันนะครับฉุยมีอยู่40 บาทตาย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 ทำไงดีอะก็ มีอะไรมั่งมี40 บาทมี voucher มีพวกอะไรเนี่ยโอ้เป็นบิลเป็นหนี้สินเอาละเอามาเซอร์ไพรส์เป็นงี้แหละเอาลองดูมารู้ผลออกเป็นยังไงนะเอาไป40 บาทเลยอ่ะนี่ก็เป็นแบงค์เทาๆแล้วกันนะมันคล้ายๆกันเขียวๆเทาๆเนาะโอ้ยตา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 ย ชึบนี่ลองใส่ดูปึ้งนี่เห็นไหมใช้ได้เลยอ่ะฮ่าสมมุติว่าด้านหน้าเรามีการ์ดมีอะไรกันสมมติเนี่ยมาพวกบัตรต่างๆนะสมมติบัตรประชาชนใบขับขี่อะไรอย่างนี้นะครับ ปึ๊บลองใส่ดูนะแล้วเราจะปิดได้หรือเปล่าลองดูนะครับปึ๊บ เฮ้ยปิดได้พอดีเป๊ะหู ว้าวใส่การ์ดได้2ใบพอดีปิดได้สุดยอดนี่แต่ตรงนี้อย่าออกหมดนะเอาแค่นี้พอไปเซอร์ไพรส์แฟนผมดีกว่าครับ ลองดูกันนะครับ <laughs> คือถ้าเกิดผมบอกว่ามีของเซอร์ไพรส์แฟนผมจะต้องนึกว่าแบงค์พันอาจจะนึกใจแล้วเอ๊ะกี่ใบเนาะ5ใบ7ใบ10ใบหรือเปล่าถ้าเปิดมาดีผมว่าไม่รู้จะช็อกหรือจะยังไงไม่รู้ต้องลองดูนะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราไปให้แฟนผมกันนะครับลองดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับมา ดูกันครับ เบบี ทาดา
อะไร
อันนี้คือกระเป๋าตังค์ DIY พับจากกระดาษ A4 แน่นอนว่าขึ้นชื่อว่ากระเป๋าตังค์
ก็ต้องมีตังค์
แน่นอนเขาให้เป็นเซอร์ไพรส์ปีใหม่
และก็แน่นอนว่ามันไม่มี เพราะว่าดาริงเจ้าตังค์จากไหนตังค์อยู่ที่เขาหมด
ลองดูก่อน
<laughs> มาถ้าเกิดมีตังค์ก็แสดงว่าตัวเองขโมยตังค์เขาไป
อ้าว
เอามา
เพื่อเซอร์ไพรส์ไง
ถ้ามีเงินอยู่ แสดงว่าขโมย
คื
ไม่ทุกบาททุกสตางค์อยู่ที่เขา
อเขาเอาเงินมาใส่ให้เพื่อจะเซอร์ไพรส์ไง
ขอบคุณค่ะ ถ้ามีเธอโดนแน่
โอเค มีอยู่แล้วบอกเลยอย่าวางเปิดมาแล้วช็อกนะ ช็อกไหม เป็นไง ถึงกับพูดไม่ออกบอกเลยครับโอ้โหได้ไหมของขวัญอย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้
นะ เห็นไหม
เอาไปซื้อไอติมให้ลูก
โชคดีนึกว่ามันจะแบบอุ้ย40 บาทอะไรอย่างเงี้ยโชคดีโอเค โอเคครับนี่แหละครับก็คือการพับกระเป๋าตังค์ DIY ที่น่าจะเอาเป็นของขวัญช่วงปีใหม่ได้นะครับแต่คืออย่างเงี้ยมันจะเรียบๆเกินไปนะครับเราก็แต่งเล็กน้อยครับอาจจะใส่ยี่ห้อหรูๆหราๆเข้าไปนะครับซึ่งผมไม่ใช่คนใช้แบรนด์เนมเลยผมไม่เคยรู้เลยว่ากระเป๋าตังค์ผู้ชายเนี่ยเขามียี่ห้ออะไรบ้างนะครับถ้าเพื่อนรู้อะไรก็ใส่เข้าไปวาดเข้าไปก็ได้ครับหรือว่าเอาสติกเกอร์มาติดหรือว่าเขียนแบบสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะที่รักให้แฟนอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเปิดมาแบงค์พันนี่สิครับของจริง ไม่เอานะไม่เอาเปิดมาเป็น22ใบอย่างนี้นะไม่เอานะครับก็ประมาณนี้แหละครับยังไงก็ขอบคุณวิดีโอจากช่องคุณนนทาชิอีกทีนะครับช่องนั้นพับกระดาษเพียบเข้าไปติดตามเพิ่มเติมได้นะครับอันนั้นเขาไม่ได้จ่ายนะผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวด้วยนะแต่ว่าเจอหลายวิดีโอของเขาเจ๋งแล้วผมก็จับมาพับอยู่หลายอันพอสมควรนะครับวันนี้ก็ได้อีกหนึ่งไอเดียจากช่องของเขานะครับกระเป๋าตังค์จากกระดาษ A4 ครับเฮ้ยเรียกได้ว่าต้นทุนของกระเป๋าใบนี้4 บาทครับก็เรียกได้ว่าประหยัดได้เยอะนะเพราะอันนี้ผมซื้อที่ตลาด100ใช่ไหมมันก็ต่างกัน100กับ4 บาทใช่ไหมล่ะ โอเคเอาจริงๆแล้วที่ผมพูดมาในวิดีโอเนี่ยคือพูดเล่นทั้งหมดนะครับการให้ของขวัญใครนะครับมันสำคัญอยู่ที่เราตั้งใจให้ครับไม่จำเป็นต้องมีมูลค่าสูงหรือแพงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับบางทีเนี่ยแบบเหมือนแค่กาวชิ้นเนี่ยสมมติว่าชีวิตของคนที่เราจะให้ของขวัญเขาเนี่ยเขาขาดกาวเขาไม่เคยสัมผัสกาวมาก่อนเลยถ้าเราซื้อกาวให้เขาแม้จะแค่5 บาท10 บาทเท่านั้นมันก็เป็นของมีค่าสำหรับเขาได้ครับอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมความสำคัญของการให้ของขวัญนะครับนั่นหมายความว่าเขามีค่าสำหรับเรานะครับนี่แหละคือความหมายของการให้ของขวัญกันนะครับไม่ใช่ว่ากันที่ราคาถูกราคาแพงนะครับโอ้ยจบวิดีโอนี้ไปบวชดีกว่าผม <laughs> นะครับวิดีโอนี้ไม่ใช่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับโชคดีครับนะครับสวัสดีครับนี่เล็กแค่นี้กระทัดรัดดีนี่ใส่กระเป๋าเสื้อได้เลย วู้เย้ อันนี้ก็โยนทิ้งไปเลยเดี๋ยวให้บัตรอยู่ลืม